ไปยูเนียนมอเดินนานไหมประมาณสองชั่วโมงอ่ะไม่ได้เตรียมตัวมาเอารถมาทำเปิดเปิดในเน,เน็ตเจอที่เขาอยู่แถงนี้สุดที